สวัสดีค่ะพบกับรายการขยมตรมกนวยรีพอร์ตพบกับดิฉันนางสาวโสวพิชาดาอัครบดีศรีประตูม,มาและดิฉันนางสาวพรพิชชาโอลาอธิพรพานิ์ไปติดตามวอเขาที่น่าสนใจกันเลยค่ะพบศพนักเรียนกระเทยที่ป่าละเมะหลังโรงเรียนถูกฆ่าและไม่ข่มขืนคาดข,ข่มขืนไม่ลงน้องลิงใส่ปิกินี่ไปไล่ควายกับแม่เจอควายควิดตายเกิดเหตุสลดปลาดุกซ้เมื่อกี้กันตายคาดจมน้ําตาย เด็กนักเรียนกระเทิยไปช่วยแม่ขุดปูเจองูกัดกัดงูต่อเข้าโรงพยาบาลทั้งคนและงูขอขอบคุณน้ำนมตรามะลิปี้ไม่ใหญ่ไม่ต้องกินขอขอบคุณพัดลมฮาตารูร้อนที่กูเย็นที่มึงขอขอบคุณโรงพยาบาลยันฮีที่ทำตั้งแต่หัวยันอหีขอขอบคุณครีมตาซิตี้ใช้ง่ายใช้ดีไม่มีออยขอขอบคุณพัดลมฮาตารูร้อนที่กูเย็นที่มึง ขอ,ขอบคุณค่ะและท่านสามารถติดตามเราได้ที่ www.kanui. กรดรับไตรคอสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ